นักวิจัยค้นพบสิ่งทอโบราณที่ย้อมด้วยเคอร์เมสในถ้ำกะโหลกศีรษะของประเทศอิสราเอล ซึ่งมีอายุย้อนกลับไปถึงยุคสำริดตอนกลาง สิ่งทอชิ้นนี้ทำจากผ้าลินินและขนสัตว์ที่ย้อมสีแดง โดยมีอายุช่วงระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล สิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้พิเศษคือ การใช้สีย้อมแดงที่ได้จากแมลง Kermes vermilio หรือแมลงเกล็ดชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งสีที่หรูหราและหายากในสมัยโบราณ โบราณวัตถุสิ่งทอถือเป็นของที่หายากมาก เนื่องจากเป็นวัสดุที่ย่อยสลายตามกาลเวลา ทำให้การเก็บรักษาในสภาวะพิเศษในถ้ำนี้จึงมีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากสีแดงที่ได้จากแมลงชนิดนี้หายาก พร้อมกระบวนการผลิตที่ต้องใช้แรงงานหลายคน จึงเป็นไปได้ว่าสิ่งทอเหล่านี้ใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะ และอำนาจในสังคมยุคก่อนประวัติศาสตร์